ใจหายเหมือนกันนะเนี่ย จะไม่ให้พ่อไปส่งจริงๆเหรอลูกฮะ
ไม่ค่ะ จ๋าไม่อยากร้องไห้ขี้มูกโป่งให้คุณพ่อเห็น
จ๋า ตั้งใจเรียนนะรู้ไหม
ค่ะพี่ใหญ่
พี่รักจ๋านะ
ค่ะ
มามามานี่ขอพ่อกอดที ดูแลตัวเองนะลูก พ่อรักหนูนะ
ค่ะคุณพ่อ จ๋าจะไปแล้วนะตุ่ม
ตุ่มไม่อยากให้หัวหน้าไปเลย ตุ่มคงคิดถึงหัวหน้ามากๆแน่
จ๋าคงคิดถึงตุ่มมากๆเหมือนกันนะ
ก่อนหัวหน้าไปตุ่มขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ตุ่มขอ กอดหัวหน้าได้ไหม หัวหน้า ใครแกล้งหัวหน้าหัวหน้าบอกตุ่มนะ เดี๋ยวตุ่ม จะขอเงินคุณทันบินไปปกป้อง
ไอ้ตุ่ม พอแล้ว มานี่เลย พอแล้ว คุณจ๋า เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะนะติ๋ม
พี่สร้อย ดูแลตัวเองนะพี่ แล้วอย่าลืมขากลับมา เอาฝรั่งมาฝากคนหนึ่งนะพี่นะ
เออ น้าสร้อยคะแล้วนี่หินไปไหนคะ
บอกว่าติดงานค่ะ
เราไปกันดีกว่าค่ะน้าสร้อย จ๋าไปแล้วนะคะ
ฝากดูแลยายจ๋าด้วยนะสร้อย
ค่ะ
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรง มัน ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ